เจอกันอีกแล้วครับกับคนคลั่งบอลประจำวันที่ 9 ครับสำหรับวันนี้ครับ ฟุตบอลค่อนข้างจะมีเยอะพอสมควรครับตัวเลือกมีให้เล่นเยอะพอสมควรครับสำหรับวันนี้ผมคัดมาให้ทุกคนครับเป็นฟุตบอลลีกนอร์เวย์1คู่และเป็นฟุตบอลทีมชาติอีก3คู่ครับเป็นฟุตบอลทีมชาติผู้ชาย2คู่ผู้หญิง1คู่ครับลองดูครับวันนี้ลองหลากๆหลายๆแนวดูครับ ลองแหวกดูบ้างครับบอลสโมสรผลงานไม่ค่อยดีช่วงนี้ก็ลองมาดูทีมชาติกันบ้างครับพยายามหาข้อมูลนะพยายามหาสถิติมาให้ทุกคนครับวันนี้เลยได้มาครับ4คู่เน้นๆครับก่อนที่เราจะเข้าสู่บทวิเคราะห์ของฟุตบอลวันนี้ครับอย่าลืมนะครับใครที่อยาก ได้กลุ่มเข้ากลุ่ม VIP ครับกลุ่มฟุตบอลครับบอลเต็งครับวันตัว2ตัวครับต้องบอกว่าบอล VIP ครับ บอลคู่ไหนมันดีคู่ไหนกระแสมันแรงไปทางไหนครับราคาน้ำของราคามันแปลกๆคู่ไหนครับมีในกลุ่มให้นะครับตัวผมเองก็ไปแอบๆตามเขาอยู่บ้างครับบอลใกล้เตะครับราคามันจะ กระแสหรือราคาครับคนแทงมันไปฝั่งไหนครับเขาจัดให้ทุกคนรอในกลุ่มครับวันละตัวเน้นๆครับเมื่อวานครับผมก็ไปแอบๆตามเขามาบ้างพอสมควรครับสำหรับเมื่อวานครับได้มา2ตัวครับต้องบอกว่า ทีเด็ดจริงๆครับเมื่อคืนครับเขาให้ ไปที่ราคาสกอร์สูงฟุตบอลไอร์แลนด์ครับต้องบอกว่าโอ้โหแล้วก็มาจริงๆด้วยครับจบ 3-3 ครับแล้วก็เป็น ฟุตบอล U21 ครับให้อังกฤษครับโอ้โหอังกฤษก็ชนะครับเมื่อคืนในกลุ่มต้องบอกว่า ฮือฮากันพอสมควรครับ2คู่นี้ครับอังกฤษครับลุ้นกันยันนาทีสุดท้ายครับ สำหรับเมื่อคืนนะครับ โอเคครับสำหรับคู่แรกของวันนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างออสเกแลนด์พบกับโบโดกิมครับสำหรับคู่นี้ เป็นการเจอกันในฟุตบอลลีกของนอร์เวย์ครับเตะกันเวลา 4 ทุ่มตรงครับตามเวลาบ้านเราครับออสเกแลนด์เจ้าบ้านวันนี้ครับอันดับ 9 ของตารางคะแนนตอนนี้ครับ13 นัดที่ผ่านมาพวกเขามี 16 คะแนนครับสำหรับโบโดกิมครับอันดับ 1 ของตารางคะแนนตอนนี้ครับ13 นัดที่ผ่านมาพวกเขามี 32 คะแนนครับสำหรับออสเกแลนด์ครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาไปแพ้ให้กับเฮาเกซุน2-1สำหรับโบโดกิมครับนัดที่ผ่านมาเสมอกับโม 2-2 ครับสำหรับ คู่นี้ครับเจอกันนัดล่าสุดครับเป็นโบโดกิมครับที่ชนะออสเกแลนด์ไป2-0คู่นี้ราคาเปิดมาแน่นอนครับเป็นโบโดกิมทีมเยือนต่อที่ราคา1ลูกครับ สำหรับ ออสเกแลนด์ครับต้องบอกว่า ผลงานช่วงหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับโอ้โห หลังจากที่แรงมา2นัดครับโอ้โหนัดที่ผ่านมาไปแพ้อีกแล้วครับผลงานไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่ครับโบโดกิมเองก็เช่นกันครับ3นัดล่าสุดต้องบอกว่าเริ่มมีแผ่วเริ่มมีเป๋บ้างครับสำหรับจ่าฝูงวันนี้ครับหลังจากที่ช่วงก่อนโอ้โหชนะมาตลอดครับกินเงินมาตลอดครับแต่ช่วงหลังอาจมีสะดุดให้เห็นบ้างมันเป็นธรรมดาของฟุตบอลครับมันจะให้ดีทุกนัดมันก็เป็นไปไม่ได้ครับสำหรับวันนี้คู่นี้ถ้าเลือกจิ้มยังไงก็ต้องโบโดกิมอยู่แล้วคิดว่าชัวร์กว่าครับโบโดกิมครับกับราคา1ลูกตัวผมคิดว่า น่าจะใสๆนะน่าจะบุกไปชนะได้ครับแต่จะยิงเม็ด2หรือเปล่าตรงนี้ต้องไปลุ้นกันในสนามอีกทีครับแต่ผมมั่นใจว่าโบโดกิมน่าจะเก็บ3คะแนนได้ตามเป้าครับเพราะ โบโดกิมเด็ดขาดกว่าครับเหตุผลง่ายๆครับที่เลือกโบโดกิมวันนี้ครับเจอกับ ออสกิแลนด์ที่บอกว่าช่วงหลังครับพร้อมที่จะเสียประตูให้กับทุกทีมครับผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับกระท่อนกระแท่นครับวันนี้มาเจอกับจ่าฝูงที่ต้องบอกว่ายิงประตูเป็นกอบเป็นกำครับวันนี้ยังไงก็คงจะโดนโบโดกิมครับ3คะแนนไม่น่าจะรอดโบโดกิมครับราคา1ลูกไม่มีอะไรมากครับไปลุ้นแค่เม็ด2เท่านั้นเองครับคู่นี้คู่แรกครับเราไปลุ้นเม็ด2กันยาวๆกับโบโดกิมครับ เราไปต่อกันคู่ที่2ครับเป็นการเจอกันระหว่างสหรัฐอเมริกาพบกับเวลครับสำหรับคู่นี้เป็นฟุตบอลกระชับมิตรฟุตบอลหญิงครับเตะกันเวลา 3:00 ตรงครับตามเวลาบ้านเราครับสหรัฐครับนัดที่ผ่านมาชนะไอร์แลนด์ไป 1-0 สำหรับเวลนัดที่ผ่านมาเสมอกับโปรตุเกสไป 1-1 ครับคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับเพิ่งจะเจอกันนัดแรกครับนัดเนี้ยครับ ราคาแน่นอนครับเป็นอเมริกาครับอันดับ1ของโลกครับต่อที่ราคา3ลูกครับเวลอันดับ31ของโลกโอ้โหต้องบอกว่าต่อแพงเหลือเกินครับอเมริกาครับใช่ครับช่วงหลังชนะมาตลอดก็จริงแต่ชนะใครไม่ค่อยขาดครับไม่ค่อยได้กินราคาเท่าไหร่ครับสำหรับอเมริกาช่วงหลังครับ โอ้โหวันนี้มาเจอกับเวลต่อ3ลูกเวลเองช่วงหลังก็ดีเหมือนกันครับโอ้โห แต่จะหนักไปทางเสมอซะเป็นส่วนใหญ่ครับเวลครับมองแล้วครับคู่นี้ครับมันเป็นบอลอุ่นเครื่องเป็นบอลกระชับมิตรไม่น่าจะจริงจังอะไรครับอเมริกาก็ ใช้ตัวผู้เล่น จะเป็นดาวรุ่งซะเป็นส่วนใหญ่เวลเองก็ใช้ตัวเก่าๆใช้ตัวที่เล่นในลีกดังๆในยุโรปครับบอกแล้วครับวันนี้คู่นี้ไม่น่าจะจริงจังอะไรมากลอง3ลูกของเวลผมมองยังไงก็ได้กินครับไม่น่าจะถึงครับบอลกระชับมิตรมองแล้วครับคู่นี้ลองเวลครับโอกาสกินเงินสูงมากครับไม่น่าจะถึงครับสำหรับอเมริกาวันนี้ต่อแพงเกินไปครับ เราไปต่อกันคู่ที่3ครับของวันนี้ครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างกัวเตมาลาพบกับจาเมกาครับเป็นฟุตบอลคอนคาเคฟโกครับหรือฟุตบอลชิงแชมป์ ทวีปของอเมริกากลางและอเมริกาเหนือครับสำหรับคู่นี้เตะกันเวลา 4:00 ตรงครับตามเวลาบ้านเราครับกัวเตมาลาครับเข้ารอบมาเป็นที่1ของกลุ่ม D ครับ3นัดในรอบแรกพวกเขาชนะ2เสมอ1ครับสำหรับจาเมกาเองก็เช่นกันครับเข้ารอบมาเป็นที่2ของกลุ่ม A ครับชนะ2เสมอ1เหมือนกันเลยครับ3นัดแรกในรอบแรกทั้งคู่ไม่แพ้ใครมาด้วยกันทั้งคู่ครับสำหรับกัวเตมาลาครับพวกเขาชนะ กัวดาลูปมาครับ3-2ในนัดล่าสุดสำหรับจาเมกาครับนัดล่าสุดชนะเซนคิตแอนเดวิสไป5-0ครับสำหรับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นกัวเตมาลาครับที่ชนะไป 2-1 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นจาเมกาต่อที่ราคาครึ่งควบลูกครับแน่นอนครับเจอกันตอนนี้จาเมกาเป็นต่อพอสมควรครับอันดับโลกดูดีกว่าครับถึงแม้นัดที่ผ่านมาเจอกันครับจะเป็นจะกัวเตมาลาครับขออภัยจะเป็นกัวเตมาลาที่ชนะมาได้ครับแต่มันนานแล้วครับเมื่อประมาณ11กว่าปีที่ผ่านมาครับจาเมกาพัฒนาขึ้นมาเยอะพอสมควรครับช่วงหลังครับ ไม่ได้มีแค่ นักวิ่งอย่างเดียวครับจาเมกานักบอลก็ดีเหมือนกันครับสำหรับวันนี้ครับ กัวเตมาลาเองรอบแรกก็ดีครับแต่พวกเขาครับมีปัญหาครับในการเล่นเกมรุกครับมักจะยิงประตูได้น้อยครับแต่เกมรับต้องบอกว่าชัวร์จริงๆครับกัวเตมาลาครับ จาเมกาครับตามมาตรฐานของพวกเขาครับโอ้โหรอบแรกครับถล่มคู่แข่งมา ถล่มทลายเลยครับมาเละเลยครับเจอกับทีมต่ำชั้นกว่าก็ถล่มมาได้ครับกินเงินมาตลอดครับสำหรับจาเมกาครับสำหรับคู่นี้ครับถ้าให้เลือกจิ้มยังไงก็ต้องจาเมกาครับช่วงนี้ดูดีกว่าครับ กัวเตมาลาครับอย่างที่บอกครับมีปัญหาในเกมรุกครับยิงประตูได้น้อยจาเมกาผมขอซื้อใจพวกเขาครับในเกมรุกครับเพราะคิดว่าพวกเขาเด็ดขาดกว่าครับ เฉียบคมกว่าครับในจังหวะเข้าทำจังหวะสุดท้ายคู่นี้ครับคิดว่าจาเมกาน่าจะเก็บกัวเตมาลาได้ใน90นาทีครับเหนือกว่าครับความแน่นอนมีเยอะกว่ากัวเตมาลาพอสมควรครับขอให้วันนี้ครับเกมรุกของจาเมกาครับทำอะไรก็ขอให้มันดูดีครับใช้โอกาสไม่เปลืองครับแน่นอนครับน่าจะไม่มีปัญหาครับสำหรับคู่นี้ครับจาเมกา ต่อที่ราคาครึ่งควบลูกครับคิดว่า จัดการกัวเตมาลาได้ครับ เราไปต่อกันคู่ที่4ครับสหรัฐอเมริกาเจอกับแคนาดาครับยังอยู่ในคอนคาเคฟโกครับรอบที่2ครับเตะกันเวลา 6:30 ครับตามเวลาบ้านเราครับเช้าอีกวันเลยครับสำหรับอเมริกาครับเข้ารอบมาเป็นที่1ของกลุ่ม A ครับ3นัดในรอบแรกชนะ2เสมอ1แคนาดาครับในรอบแรกชนะ1เสมอ2ครับเข้ารอบมาเป็นที่2ครับอเมริกาครับนัดที่ผ่านมาชนะตรินิแดดแอนโตเบโกมา 6-0 สำหรับแคนาดานัดที่ผ่านมาชนะคิวบามา4-2สำหรับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดครับเป็นอเมริกาครับที่ชนะแคนาดามาได้ 2-0 ครับ ราคาวันนี้เปิดมาเป็นอเมริกาต่อที่ราคา1ลูกครับค่อนข้างจะต่อแพงพอสมควรโอเคครับเข้าใจครับว่าช่วงนี้อเมริกาดูดีไปหมดผลงานค่อนข้างจะดีอันดับโลกก็ดีกว่าครับ ทำอะไรก็ดีไปหมดครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าวันนี้เจอกับแคนาดาที่ ต้องบอกว่าช่วงหลังสู้กับสหรัฐอเมริกาได้สูสีพอสมควรครับวันนี้มาเจอกันอาจจะเร็วไปหน่อยครับเจอกันมารอบนี้ครับเพราะแคนาดาไม่มาตามนัดครับไม่คิดว่าจะจบที่2ของกลุ่มครับกว่าจะจูนเครื่องกันติดกว่าจะเข้าล็อกลงล็อกก็ปาไปนัดสุดท้ายแล้วครับสำหรับแคนาดาครับต้องลุ้นแบบเหนื่อยเหนื่อยเลยครับกว่าจะเข้ารอบมาได้แต่วันนี้มาเจอกับอเมริกาแน่นอนครับรูปเกมจะเป็นอเมริกาที่เปิดเกมครองเกมใส่แคนาดาครับแคนาดาจะใช้เกมสวนกลับที่พวกเขาถนัดครับทีมเวิร์คของพวกเขาครับโอ้โหต้องบอกว่า เด็ดขาดเหลือเกินครับช่วยกันไล่ช่วยกันเล่นเหลือเกินครับอเมริกาวันนี้ครับค่อนข้างจะกดดันตัวเองพอสมควรครับเพราะเป็นต่อเยอะมากครับใครๆก็ยกให้เป็นทีมเต็งครับแต่แคนาดาวันนี้ครับพวกเขาลงเล่นไร้ความกดดันครับเจอกับอเมริกายังไงก็เป็นรองครับแต่พร้อมจะสู้ครับเจอกันเมื่อไหร่สูสีตลอดครับคู่นี้ผมมองครับราคาหนึ่งลูกแพงไปครับอเมริกาถ้าจะชนะผมมองครับไม่น่าจะชนะขาดครับแคนาดาเองก็เหมือนกันครับถ้าจะแพ้ก็แพ้ไม่ขาดครับคู่นี้ผมลักไปที่บอลรอง อย่างแคนาดาถ้าใครมีโอกาสได้ดูครับเช้าวันพรุ่งนี้ครับดูเลยครับเกม รับของพวกเขาครับแคนาดาเกมสวนกลับของพวกเขาทีมเวิร์คของพวกเขาดูครับแน่นอนครับผมคิดว่า อเมริกามีสะดุดครับนัดนี้ครับคู่นี้รองแคนาดาครับมีทีเด็ดครับที่จะทำให้อเมริกา หนักใจและเหนื่อยใจครับคู่นี้รองแคนาดาที่ราคา1ลูกครับโอเคครับสำหรับวันนี้4คู่ครับจัดไปเน้นๆฟุตบอลค่อนข้างจะหลากหลายครับอย่างที่บอกครับลองดูบ้างครับผสมกันไปบ้างครับบอลทีมชาติบอลสโมสรบอลทีมชาติหญิงบ้างทีมชาติผู้ชายบ้างลองดูครับพรุ่งนี้ครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับที่เคยให้ฟุตบอลหญิงลองดูครับหลังจากที่ติดตามมาตลอดครับสรุปให้ฟังเลยครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างครับคู่แรกครับออสเตรเลียเจอกับโบโดกิมคู่นี้ให้ต่อโบโดกิมทีมเยือนที่ราคา1ลูกครับคู่ที่2ครับสหรัฐอเมริกาเจอกับเวลครับเป็นฟุตบอลหญิงกระชับมิตรคู่นี้ให้รองเวลที่ราคา3ลูกครับคู่ที่3ครับกัวเตมาลาเจอกับจาเมกาคู่นี้ให้ต่อจาเมกาที่ราคาครึ่งควบลูกครับคู่ที่4ครับสหรัฐอเมริกาเจอกับแคนาดาคู่นี้ให้รองแคนาดาที่ราคา1ลูกครับโอเคครับ ก่อนจากกันวันนี้ครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนครับให้กับตัวผมและทีมงานครับด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดติดตามครับกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับสำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้ครับดูบอลเชียร์บอลลุ้นบอลกันให้สนุกครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ กับคนคลั่งบอล